ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า กลับมาจัดที่ประเทศไทยในรอบ สิบแปด ปีเต็ม ๆ เลยนะครับ บรรยากาศนี่ เออ ถือว่าเริ่มคึกคักขึ้นมาแล้ว แม้ว่าพิธีเปิดจริง ๆ จะเป็นวันที่ เก้า ธันวาคม แต่ว่ากีฬาหลาย ๆ อย่างก็เริ่มแข่งกันไปบ้างแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะแข่งอะไรไปก่อน สุดท้ายแล้วสปอตไลท์ดวงที่ใหญ่ที่สุด ก็ต้องส่องมาที่ฟุตบอลชายอยู่ดี ที่เขาเรียกกันว่าเหรียญทองแห่งศักดิ์ศรีของภูมิภาคนี้เลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นตัวชี้วัดภาพรวมของวงการฟุตบอลของแต่ละชาติในอาเซียนไปแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงแก่นเลยนะคะ คือเรามีข้อมูลมาครบมาก ทั้งสถิติย้อนหลังแบบละเอียดเลย ทั้งในระดับอาเซียน ระดับเอเชีย มีรายงานข่าวการเตรียมทีม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ บทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่ประเมินจุดแข็งจุดอ่อนของทีมเต็งแบบหมดเปลือกเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการหาคำตอบให้ได้ว่า ใครคือตัวเต็งที่แท้จริง ที่จะคว้าเหรียญทองครั้งนี้กันแน่ แล้วปัจจัยอะไรที่จะเป็นตัวตัดสินชี้ขาด เรามาเริ่มกันที่เรื่องของเจ้าภาพกันก่อนเลยดีกว่า ท่ามกลางความคาดหวังที่ต้องบอกว่าสูงเสียดฟ้าเลย พูดถึงทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพเนี่ย แน่นอนว่าความกดดันมาเต็มอยู่แล้วครับ ยิ่งมีผลสำรวจจาก เค ดี ยู Sport Poll ออกมาตอกย้ำอีกว่าแฟนกีฬากว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งเลยนะ เชื่อว่าฟุตบอลชายเนี่ยแหละ คือกีฬาที่มีโอกาสคว้าเหรียญทองมากที่สุด
อืม ซึ่งเป็นความคาดหวังที่เกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาการเตรียมงานที่ดูจะขลุกขลักพอสมควรเลยนะคะ ในบทความ Bumps on the Road to SEA Games สองพันยี่สิบห้า เขา list ปัญหาออกมาเป็นข้อๆเลย เริ่มจากเรื่องง่ายๆ อย่างการประชาสัมพันธ์ที่โดนวิจารณ์หนักมาก
อ๋อ เรื่องโปสเตอร์โปรโมทที่ทำจาก เอ ไอ ใช่ไหมครับ ผมเห็นผ่านตาอยู่ เหมือนตัวหนังสือมันจะเบี้ยวๆหน่อย โลโก้ก็จมๆไปกับพื้นหลัง แถมยังมีการใช้ไฟล์ Excel ดิบๆ มาทำเป็นตารางการแข่งขันอีก คนก็วิจารณ์กันเยอะว่ามันดูไม่ค่อยสมกับเป็นเจ้าภาพเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ภาพลักษณ์พวกนี้มันสะท้อนถึงความพร้อมในภาพรวมได้เหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ปัญหามันลามไปถึงเรื่องทางเทคนิคหน้างานด้วย อย่างเหตุการณ์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานที่เครื่องเสียงเกิดขัดข้อง
อ๋อ ที่เปิดเพลงชาติไม่ได้ในเกมอุ่นเครื่อง
ใช่ค่ะ คู่ลาวกับเวียดนาม
สุดท้ายนักกีฬาสองฝั่งต้องยืนร้องเพลงชาติกันเองสดๆ ไม่มีดนตรีเลย ซึ่งภาพที่ออกมามันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่จริง ๆ ครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วที่หนักที่สุดน่าจะเป็นความท้าทายด้านโลจิสติกส์ คือการที่ต้องย้ายสนามแข่งขันจากจังหวัดสงขลาที่เจออุทกภัยกระทันหัน มาจัดที่กรุงเทพกับชลบุรีแทน
โอ้โห การย้ายแบบฉุกละหุกแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วมันต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โห พอเจอปัญหาจุกจิกมารวมกับปัญหาก้อนใหญ่แบบนี้ ความกดดันที่นักฟุตบอลต้องแบกรับ มันยิ่งทวีคูณเข้าไปอีกนะครับ เพราะอย่าลืมว่านี่คือการรอคอยเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมส์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย คือ แปด ปีเต็มๆแล้วนะ นับจากครั้งสุดท้ายปี สองพันสิบเจ็ด แฟนบอลทั้งประเทศรอคอยกันมานานมากจริงๆ
นานที่สุดจริง ๆ ค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าความคาดหวังมันสวนทางกับความพร้อมที่คนภายนอกมองเห็นอยู่ตอนนี้
พอเห็นปัญหาของเจ้าภาพแบบนี้แล้ว ยิ่งทำให้น่าสนใจเลยครับว่า แล้วคู่แข่งคนสำคัญ ชาติอื่น เขามีความพร้อมหรือมีปัญหาที่ต่างจากเรายังไงบ้าง โดยเฉพาะทีมที่บทวิเคราะห์หลายสำนักยกให้เป็นเต็งหนึ่งชนิดที่นอนมาเลย
ถ้าพูดถึงเต็งหนึ่งตอนนี้ ทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่อินโดนีเซียเลยค่ะ พวกเขาคือมหาอำนาจใหม่ที่กำลังพังงาดขึ้นมาอย่างน่ากลัวมาก บทวิเคราะห์เชิงลึกที่เราได้มาถึงกับยกให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งแบบชัดเจนเลย เหตุผลแรกที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือดีกรีแชมป์เก่าซีเกม สองพันยี่สิบสาม
นัดนั้นจำได้เลยว่าเดือดมาก มีดราม่า มีใบแดงว่อนสนามไปหมด มันเหมือนเป็นแผลในใจของแฟนบอลไทยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ และความน่ากลัวของพวกเขาคือมันไม่ได้หยุดแค่นั้น ฟอร์มมันต่อเนื่องไปถึงระดับทวีปเลย ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม Asian Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา อินโดนีเซียสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการจบอันดับที่ สี่ ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของชาติจากอาเซียนเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะ นี่คือการประกาศศักดาว่า พวกเขาไม่ได้เก่งแค่ในภูมิภาค แต่พร้อมจะสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียแล้ว
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ การจบอันดับ สี่ ในเอเชียมันหมายความว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับทีมอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือพวกตะวันออกกลาง มันแคบลงอย่างมีนัยสำคัญ แล้วพวกเขาก้าวไปถึงจุดนั้นได้ยังไงครับ
มันมาจากยุทธศาสตร์ที่ในบทวิเคราะห์เรียกว่า maximum capability ค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือการพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเค้นศักยภาพสูงสุดของทีมออกมาให้ได้มากที่สุด อย่างแรกเลยคือการดึงโค้ชอินดราชาฟรี คนที่เคยพาทีมคว้าเหรียญทองครั้งก่อน กลับมาคุมทัพอีกครั้ง คือใช้คนที่รู้มือกันดีอยู่แล้ว
บอกมาร่วมทีมใช่ไหมครับ เห็นรายชื่อแล้วน่าสนใจมาก โดยเฉพาะคนที่เล่นในลีกดัตช์รู้สึกว่านี่เป็นเป้าหมายหลักของเขาเลย
ใช่เลยค่ะ จุดนี้คือการพลิกโฉมทีมของเขาเลย จากข้อมูลที่เรามีที่น่าจับตาเป็นพิเศษก็มีกองหน้าเมาโรซิลสตราจากสโมสร เอฟ ซี โวแลนดัม กองกลางตัวเก่งอย่างอีวาเจนเนอร์จาก เอฟ ซี ยูเทรคแล้วก็กองหลังดิออนมาร์กส์จากสโมสร TOP ออสซึ่งทั้ง สาม คนมาจากลีกเนเธอร์แลนด์หมดเลย
แล้วการมีผู้เล่นจากลีกดัตช์มันสร้างความแตกต่างขนาดไหนครับ มันดีกว่าผู้เล่นในประเทศยังไง
สูงอยู่แล้ว นักเตะพวกเนี้ยจะได้ซึมซับแท็กติกฟุตบอลสมัยใหม่ มีความเข้าใจเกมในระดับที่สูงกว่า และที่สำคัญคือเรื่องสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าจากการปะทะกับผู้เล่นยุโรปเป็นประจำ พอเอาผู้เล่นกลุ่มเนี้ยมาผสมกับผู้เล่นท้องถิ่นที่มีความเร็ว ความคล่องตัว มันทำให้ทีมอินโดนีเซียชุดนี้มีมิติที่ครบเครื่องมาก ทั้งแข็งแกร่ง ทั้งเร็ว ทั้งฉลาดในการเล่น
ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ ครับ ไม่แปลกใจเลยที่ในบทความหนึ่ง มีการอ้างอิงคำพูดของอดีตโค้ช ยู ยี่สิบสาม ของเวียดนาม ที่บอกเลยว่า ชั่วโมงนี้อินโดนีเซียน่าเป็นห่วงกว่าไทยเสียอีก มันสะท้อนภาพการยกระดับทีมของเขาได้ชัดเจนมาก เอาล่ะ จากอินโดนีเซียที่ใช้ยุทธศาสตร์ดึงตัวผู้เล่นจากนอกประเทศ เรามาดูอีกหนึ่งทีมเต็งที่ใช้วิธีตรงกันข้ามกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเวียดนาม
แต่ถ้ามองแค่ในภูมิภาค พวกเขาคือแชมป์รายการล่าสุด นั่นคืออาเซียน ยู ยี่สิบสาม Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งแข่งจบไป ซึ่งในนัดชิงก็เอาชนะอินโดนีเซียชุด B มาได้ด้วย
จุดแข็งของเวียดนามที่บทวิเคราะห์พูดถึงนี่น่าสนใจมาก เขาใช้คำว่าความมีเสถียรภาพเชิงระบบ หรือ systemic stability มันคืออะไรครับ
มันคือการที่ทั้งระบบของวงการฟุตบอลในประเทศเขาสนับสนุนทีมชาติอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งต่างจากบ้านเราอย่างสิ้นเชิง บทวิเคราะห์ชี้เลยว่า ลีกในประเทศของเวียดนามหรือ V-League พร้อมที่จะหลีกทางให้ทีมชาติเสมอ เมื่อมีโปรแกรมทีมชาติ สโมสรต่างๆ จะพร้อมใจกันปล่อยตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดออกมาโดยไม่มีเงื่อนไขทำให้โค้ชกิมซังซิก สามารถเรียกใครก็ได้ที่เขาต้องการ และมีเวลาในการเตรียมทีมที่ยาวนานมาก
อ๋อ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาสามารถซ้อมแท็กติก สร้างความเข้าใจในทีม และสร้างทีมเวิร์กได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในทัวร์นาเมนต์สั้นๆ แบบซีเกม ปัจจัยเรื่องทีมเวิร์กสำคัญมากนะครับ การมีทีมที่เล่นเข้าขา รู้ใจกัน มันเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือข้อได้เปรียบในเชิงโครงสร้างที่อินโดนีเซียที่ต้องรวบรวมนักเตะจากทั่วยุโรป หรือแม้แต่ไทยเองก็ไม่มีทางทำได้
ฟังดูเป็นระบบที่ดีมากเลยนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การพึ่งพาระบบที่มั่นคงแบบนี้ มันทำให้ทีมขาดความยืดหยุ่น หรือผู้เล่นประเภท game changer ที่จะสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ ๆ ได้หรือเปล่าครับ เหมือนกับว่าทุกคนเล่นตามระบบได้ดี แต่พอเจอสถานการณ์คับขัน อาจจะไม่มีใครที่สามารถฉีกกรอบออกมาพลิกเกมได้
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ และนั่นอาจจะเป็นจุดที่พวกเขายังเป็นรองอินโดนีเซียอยู่เล็กน้อยในแง่ของความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่น แต่โค้ชคิมซังซิกก็มั่นใจในระบบของเขามากนะคะ เขาตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าต้องคว้าเหรียญทองให้ได้ และก็ยอมรับตรงๆว่าไทยในฐานะเจ้าภาพกับอินโดนีเซียคือคู่แข่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้
เอาล่ะครับ ฟังความพร้อมของสองคู่แข่งสำคัญไปแล้ว ใจเริ่มหวิววิวๆเหมือนกันนะ ทีนี้กลับมาที่บ้านเรา ทีมชาติไทย ในฐานะเจ้าภาพถึงจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ แถมผลการจับสลากก็เหมือนจะเป็นใจ อยู่ในสายที่ไม่หนักมาก คือกลุ่ม A ร่วมกับสิงคโปร์และติมอร์เลสเต แต่บทวิเคราะห์กลับชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาของเรา
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์ใช้คำที่น่าสนใจมากเลยว่า the core constraint ถ้าแปลตรงๆก็คือ ข้อจำกัดที่เป็นแก่นกลางของปัญหาทั้งหมด ซึ่งก็หนีไม่พ้นเรื่องเดิมๆที่เราคุยกันมาตลอด
เรื่องโปรแกรมไทยลีกที่เตะชนกับซีเกมส์พอดีเป๊ะใช่ไหมครับ ปัญหาคลาสสิกของฟุตบอลไทยเลย
ใช่เลยค่ะ ซีเกมส์จัดเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยลีกกำลังเข้มข้นเลย ผลที่ตามมาก็คือ สโมสรต่างๆ ก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยผู้เล่น ยู ยี่สิบสาม ที่เป็นกำลังหลักของทีมออกมา เพราะพวกเขาก็ต้องลุ้นแชมป์หรือหนีตกชั้นเหมือนกัน มันเลยกลายเป็นว่าทีมชาติไทยไม่สามารถจัดทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุด หรือที่เรียกว่าชุด เอ ได้เลย
ซึ่งมันตรงข้ามกับเวียดนามโดยสิ้นเชิง ที่ลีกพร้อมหลีกทางให้เสมอ และก็ต่างจากอินโดนีเซียที่ไปดึงตัวเก่งๆ จากยุโรปมาเสริมทัพ กลายเป็นว่าเราที่เป็นเจ้าภาพกลับมีข้อจำกัดเรื่องตัวผู้เล่นมากที่สุด
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบมันเห็นชัดเจนมากในสนาม ถ้าจะให้เห็นภาพที่สุดต้องย้อนไปดูทัวร์นาเมนต์ล่าสุดอย่างอาเซียน ยู ยี่สิบสาม ที่เราแพ้จุดโทษอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ บทวิเคราะห์หลังเกมจากหลายสำนักชี้ไปที่ปัญหาเดียวกันคือการจบสกอร์ที่ไม่เด็ดขาด
ผมจำสถิติจากเกมนั้นได้ บทวิเคราะห์ของสยามสปอร์ตบอกว่า ไทยเรามีโอกาสยิงประตูถึง สิบสี่ ครั้ง แต่เปลี่ยนเป็นประตูได้แค่ลูกเดียว มันสะท้อนปัญหาคุณภาพในจังหวะสุดท้ายจริง ๆ แถมฟอร์มของผู้เล่นตัวหลักบางคนก็ดูเหมือนจะเกร็งๆ ขาดประสบการณ์ในเกมที่กดดันสูงแบบนี้ด้วย
สรุปสถานการณ์ของไทยตอนนี้ก็คือ การแบกรับความคาดหวังมหาศาล ในฐานะเจ้าภาพ แต่กลับมีข้อจำกัดด้านคุณภาพของขุมกำลัง จากปัจจัยภายในที่เราควบคุมไม่ได้ มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากสำหรับทีมงานผู้ฝึกสอน ว่าจะรีดศักยภาพจากผู้เล่นเท่าที่มีอยู่ออกมาได้ดีแค่ไหน
ไหนๆก็พูดถึงเกมที่เราแพ้อินโดนีเซียในรอบรองรองอาเซียน ยู ยี่สิบสาม แล้ว ผมว่าเรามาเจาะลึกเกมนั้นกันอีกหน่อยดีกว่า เพราะมันมีสถิติเบื้องลึกที่น่าตกใจซ่อนอยู่
เป็นสถิติที่น่าสนใจมากค่ะ ข้อมูลจากบทวิเคราะห์เกมนั้นระบุว่า เปอร์เซ็นต์การครองบอลในเกม เก้าสิบ นาที อินโดนีเซียครองบอลได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ เทียบกับไทยเราที่มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ เลยเหรอครับ โอ้โห นี่มันตัวเลขของทีมที่เหนือกว่าแบบขาดลอยเลยนะ เหมือนบาร์เซโลนายุคทองเจอกับทีมท้ายตารางเลย รูปเกมมันเป็นแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แม้ผลจะออกมาเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในเวลาและต้องไปตัดสินด้วยจุดโทษ แต่รูปเกมในสนามมันฟ้องว่าเราเป็นรองอย่างชัดเจน เราแทบจะต่อบอลในแดนกลางไม่ได้เลย ถูกพวกเขาไล่ pressing จนต้องโยนยาวอย่างเดียว ซึ่งตัวเลขนี้มันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างด้านขีดความสามารถ หรือ competence gap ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนระหว่างสองทีมในวันนั้นเลย
และพอพูดถึงความกดดันในการแข่งขันระดับนานาชาติ โดยเฉพาะกับเจ้าภาพ มันก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ที่กาตาร์ ซึ่งเป็นเรื่องการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่กลายเป็นข้อถกเถียงใหญ่โตเลย
มี สอง กรณีที่ถูกพูดถึงเยอะมากค่ะ กรณีแรกคือเกมเปิดสนามระหว่างเจ้าภาพกาตาร์กับอินโดนีเซีย เกมนั้นอินโดนีเซียโดนใบแดงไปถึง สอง ใบ และมีจังหวะปัญหาหลายครั้ง จนหลังจบเกมโค้ชของอินโดนีเซียถึงกับให้สัมภาษณ์ประชดเลยว่าการตัดสินของกรรมการในวันนั้น มันเหมือนการแสดงตลก
ส่วนอีกกรณีคือเกมที่กาตาร์เจอกับจอร์แดน ที่มีการทดเวลาบาดเจ็บยาวนานมากผิดปกติ จนสุดท้ายกาตาร์มาได้ประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบ plus สิบสี่ ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับฝั่งจอร์แดน
ประเด็นเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นกับทุกฝ่ายในสนาม โดยเฉพาะกับชาติเจ้าภาพที่แบกความหวังของคนทั้งประเทศเอาไว้ ซึ่งมันเป็นบริบทเดียวกันเป๊ะๆกับที่ทีมชาติไทยกำลังจะเผชิญในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
หมายความว่าในฐานะเจ้าภาพ เราอาจจะเจอแรงกดดันที่ส่งผลต่อการตัดสินในสนามได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะในทางบวกหรือทางลบใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางค่ะ มันคือแรงกดดันที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกระทบได้จริง และเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ทุกทีมต้องรับมือ
เอาล่ะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาแบบทุกซอกทุกมุม ผมว่าตอนนี้ภาพมันชัดเจนขึ้นมากแล้ว เรามีอินโดนีเซียที่เป็นแชมป์เก่าและยังอัปเกรดทีมขึ้นไปอีกขั้นด้วยผู้เล่นจากยุโรป เรามีเวียดนามที่มาพร้อมกับระบบที่แข็งแกร่งและทีมที่สมบูรณ์ที่สุด และเรามีไทยเจ้าภาพที่เต็มไปด้วยความหวังและเสียงเชียร์ แต่ก็มีข้อจำกัดสำคัญอยู่ภายในตัวเอง
ดังนั้นถ้าจะให้สรุปตามบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ ก็ต้องจัดอันดับแบบนี้ค่ะ อินโดนีเซียคือตัวเต็งอันดับหนึ่งอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่ดูจะเหนือกว่าทุกชาติในตอนนี้ เวียดนามเป็นผู้ท้าชิงอันดับ สอง ด้วยความเสถียรของระบบ และการเตรียมทีมที่พร้อมที่สุด ส่วนไทยเราอยู่ในฐานะผู้ท้าชิงอันดับ สาม ที่ต้องอาศัยความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าภาพ และพลังใจมหาศาล เพื่อเอาชนะข้อจำกัดด้านขุมกำลังที่ตัวเองมีให้ได้
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากครับ และก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ครับว่า หรือจริง ๆ แล้ว ชัยชนะในซีเกมครั้งนี้ อาจมีความหมายมากกว่าแค่เหรียญทอง แต่มันอาจจะเป็นตัวชี้วัดไปเลยว่า โมเดลการพัฒนาฟุตบอลของชาติใด จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการโอนสัญชาติและดึงผู้เล่นลูกครึ่งแบบสุดตัวของอินโดนีเซีย การสร้างระบบลีกที่เอื้อต่อทีมชาติอย่างเต็มที่ของเวียดนาม หรือการพึ่งพาความแข็งแกร่งของลีกอาชีพเป็นหลักอย่างไทย ซึ่งผลลัพธ์ในครั้งนี้มันอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางและสมดุลอำนาจใหม่ของฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนไปอีกหลายปีเลยก็ได้ครับ